ไปยิ้มนั่นเห็นหน้ายิ้มเป้เลยเด้อ
ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการกับการ
ทุกคนครับ วันนี้อาจารย์ได้เห็นกับตาแล้วนะครับว่าหลวงปู่มหาศิลาท่านบารมีสูงมากๆ ที่สำคัญเกิดปาฏิหาริย์ถ้าอาจารย์ไม่ได้เห็นกับตาอาจารย์ไม่เชื่อแน่นอนครับ ก่อนจะพาเราทุกคนไปชมบารมีของปู่มหาศิลา อาจารย์ขอเล่าให้เราทุกคนฟังก่อนนะครับว่า อาจารย์อยากไปกราบหลวงปู่มหาศิลามานานมากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไง เพราะว่าไม่รู้จักใครเลย วันนั้นอาจารย์เล่น Facebook ครับ แล้วก็เห็นหลวงปู่มหาศิลาขึ้นหน้าฟีดมา อาจารย์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า หากลูกมีบุญ ขอให้ลูกได้ไปกราบหลวงปู่ไกลๆในเด้อ ปรากฏว่าไม่ถึงสัปดาห์นะครับ มีคนติดต่อมาให้อาจารย์ไปเป็นประธานในงานพุทธาภิเษกพระกริ่งครับ ซึ่งปกติแล้วมีคนเชิญอาจารย์ไปเยอะมากนะครับ แต่อาจารย์ไม่เคยรับงานข้างนอกเลย เพราะว่าติดปัจจัยหลายอย่าง แต่งานนี้อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมรับปากทันทีทั้งที่ไม่รู้ข้อมูลเลย และพอมารู้ทีหลังว่างานนี้เป็นงานของหลวงปู่มหาศิลา อาจารย์ขนลุกมากๆ
แน่นตั้งแต่ทางเข้าแล้วอ่ะ
ตอนที่เดินทางไปในงานนะครับ รถจอดยาวมากๆ แทบจะขยับไม่ได้เลย คนน่าจะหลากหลายหมื่นคนครับ อาจารย์เคยเห็นเฉพาะภาพแบบนี้ในทีวีแล้วก็ในสื่อ แต่วันนี้ได้เห็นกับตาแล้วครับ
เราเห็นแต่อยู่ข้างนอกกันเนาะ เราเห็นแต่อยู่ในสื่อ มาเห็นกับตาป้าดบารมีปูไหม
ตอนที่อาจารย์อยู่ในงาน ตอนนั้นอากาศร้อนมากๆนะครับ และที่สำคัญแดดแรงมากๆ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า ทันทีที่รถปู่เข้ามา ตัวอาจารย์ไปยืนรออยู่ตรงซุ้มหน้าวัด แล้วพอปู่เข้ามาปุ๊บ เกิดปรากฏการณ์ทันทีนั่นคือพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นมาแบบอัศจรรย์บนหัวอาจารย์เลยครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเมืองสแกนคร เปิดทางด้วยนะครับ เปิดทางด้วยนะครับ
และมากกว่านั้นคือ ทันทีที่ปู่ก้าวเท้าลงบนพื้น แดดที่เคยแรงๆอากาศร้อนๆ แดดหายไปทั้งหมด และก็เกิดลมเย็นขึ้นมามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เห็นกับตาครับ วันนั้นมีพระเกจิอาจารย์มาหลายรูปมากเลยนะครับ ทั้งหลวงปู่มหาศิลา พระอาจารย์สุริยัน พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง และก็เกจิอาจารย์อีกหลายรูปเลยครับ ทันทีที่อาจารย์ได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงปู่ แล้วก็ได้เห็นหลวงปู่ใกล้ๆนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า ปู่เมตตามากๆ ปู่มองหน้าอาจารย์แล้วก็บอกว่าวิษณุ เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัวใจอยู่เลยครับ
จากคุณมาดาปิที่มีอิตาลีทั้ง108พระองค์คุณพระศิวะคุณพระอิศวร
ทำน้ำหอมขายสาธุ
คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระธรรม ปฏิเต
และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ได้กราบพระอาจารย์ต้อมด้วยนะครับ ท่านเมตตาสูงมากๆ ทันทีที่อาจารย์ก้มกราบ พระอาจารย์ท่านก็สัมผัสที่มือของอาจารย์ พร้อมกับส่งรอยยิ้มด้วยความเมตตา มีโอกาสอาจารย์จะไปกราบพระอาจารย์ที่วัดท่าสะแบงแน่นอนครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทวา
และก็มีความบังเอิญเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือท่านนายกและเฮียอ้นที่เป็นผู้สร้างนี้ เป็นเพื่อนของอาจารย์ที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยวิทยาลัยอาชีวศึกษา101แต่จำกันไม่ได้ครับ พอได้คุยกันจึงรู้นะครับว่าเป็นเพื่อนกัน และทั้งหมดนี้คือคำทำนายของหลวงปู่มหาศิลา และท่านได้ทำนายไว้กับท่านนายก หรือว่าเพื่อนของอาจารย์นั่นเองครับ
ไม่แลลำเทียนมาวังเวียน
จริงๆแล้วมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่างมากๆนะครับ แต่อาจารย์พูดไม่ได้ เพราะว่ากลัวคนจะมองว่าอาจารย์ชี้นำมากจนเกินไป แต่ส่วนตัวอาจารย์แล้ว หลังจากที่อาจารย์ได้กราบได้เห็นบารมีของปู่มหาศิลา พระอาจารย์ต้อม หลวงพ่อสุริยัน พูดได้คำเดียวเลยครับว่า ท่านบารมีสูงมากจริงๆ
มาแก่องค์ศรี สัมมา พุทธเจ้า